ปลูกมะนาวไว้ในกระถาง มะนาวไม่ติดดอก มะนาวไม่ออกผล ทำยังไงดีครับ นี่เลยครับคุณผู้ชมครับ บ้านคุณผู้ชมปลูกมะนาวไว้ไหมครับ มะนาวไม่ติดดอก มะนาวไม่ออกผล ปลูกไว้นานแล้วหลายปีทำยังไง มะนาวก็ไม่ติดดอก มะนาวก็ไม่ออกผล เดี๋ยววันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาทำเคล็ดลับง่ายๆ ทำให้มะนาวที่ ปลูกไว้ในกระถางติดดอกออกผล ลูกดกเต็มต้น เก็บกินได้ทั้งปี ไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับ
ครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับ เจอกันอีกแล้วกับช่องพ่อเพลิน Channel นะครับ วันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาทำปุ๋ยครับ ปุ๋ยบำรุงต้นมะนาว และ บำรุงมะนาวของเราให้ติดดอกออกผล ลูกดกเต็มต้นนะครับ โดยวิธีง่ายครับไม่ยุ่งยากของใช้ในครัวเรือนของเรานี่แหละครับ สามารถนำมาบำรุงให้มะนาวของเราโตไวแข็งแรง ออกดอกออกผลลูกดกเต็มต้น ด้วยวิธีง่ายเลยครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปวิดีโอนะครับคุณผู้ชมครับพ่อเพลินขอคนละ1 Subscribe สั่นกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนคลิปดีๆของพ่อเพลินด้วยนะครับ ไปเลยครับ ไปดูวิธีการทำปุ๋ย บำรุงมะนาว ด้วยกันเลยนะครับ
นี่นะครับคุณผู้ชมครับอุปกรณ์ที่เราจะนำมาบำรุงมะนาวของเราให้ติดดอกออกผลลูกดกเต็มต้น อย่างแรกก็จะมีปุ๋ยคอกมูลวัวครับ ปุ๋ยคอกมูลวัว เราจะเพิ่ม ธาตุอาหารให้กับต้นมะนาวของเราในการเจริญเติบโต โดยในปุ๋ยคอก ก็จะมีธาตุไนโตรเจนฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมนะครับ อย่างที่2ขี้เถ้าถ่านครับ ขี้เถ้าถ่านช่วยให้พืชโตไว ต้นมะนาวโตไว ออกดอกดีได้ผลผลิตเยอะ และยังไล่ศัตรูพืชแบบไร้สารเคมี นี่ก็คือผงขี้เถ้า อีกอย่างนึงก็คือนี่ครับคุณผู้ชมครับ เปลือกไข่ครับจะอุดมด้วยธาตุเหล็ก นำเปลือกไข่ไปล้างให้สะอาดก่อนนะครับแล้วตากแดดให้แห้ง แล้วนี่ครับเราก็นำมาใช้บำรุง ต้นมะนาวของเรา เปลือกไข่ก็จะมีสารอาหารที่ได้รับจากเปลือกไข่ก็คือแคลเซียม เราจึงนำมาทำปุ๋ยบำรุงพืช หรือว่าต้นมะนาวได้ด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับคุณผู้ชมครับ ผงขี้เถ้าถ่านครับ เราจะใช้แค่1กำมือเองนะครับ ให้เราใส่ลงไปแบบนี้ครับ ในผงขี้เถ้าถ่าน คุณผู้ชมคงรู้จักนะครับ เกิดจากการเผาไหม้จากไม้ครับ ที่เราใช้ในการหุงต้ม เราจึงนำมาบำรุงต้นมะนาวของเราได้ด้วยนะครับ นี่ครับ เปลือกไข่ครับ ให้เราบีบหรือว่านำไปทุบไปตำก็ได้ครับ ให้แตกแบบนี้เลยครับ เสร็จแล้วบี้บี้บี้ลงไปครับ จะใช้ประมาณ 3-4 ฟองก็ได้นะครับ ใส่ลงไปแบบนี้ ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วให้เรา คลุกเคล้าครับคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน แบบนี้เลยครับ เมื่อเราคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะนำสิ่งนี้นะครับ นั่นก็คือปุ๋ยบำรุงมะนาวของเรานี่นะครับ ไปบำรุงทางต้นมะนาว ก่อนอื่นนะครับคุณผู้ชมครับ ให้เราพรวนดิน รอบๆโคนต้นมะนาวก่อนนะครับ เพื่อที่ให้ดินร่วนซุย เวลาเราใส่ปุ๋ยลงไป ช่วยให้ลำต้นมะนาวและรากเจริญเติบโต และยังช่วยให้ดินมีโครงสร้างที่ดี ระบายน้ำและอากาศได้มากขึ้นนะครับ ช่วยให้ระบบรากของต้นมะนาวกระจายตัวในดินดีขึ้นนะครับ และทำให้ต้นมะนาวออกดอกดีได้ผลผลิตเยอะแบบต้นนี้เลยครับ ให้เราโรยปุ๋ยของเราลงไปรอบๆโคนต้นแบบนี้ได้เลยนะครับทำเดือนหนึ่งต่อหนึ่งครั้งก็ได้นะครับ นี่นะครับเป็นวิธีง่ายเลยครับ เสร็จแล้วให้เรานำน้ำเปล่ามา 5 ลิตร ใส่น้ำซาวข้าวลงไปครับ ในน้ำซาวข้าวก็จะมีโปรตีนวิตามินมากมายนะครับ ให้เราใส่ลงไปแบบนี้ได้เลยครับ เราจะนำน้ำซาวข้าวนี้ครับ มาลดต้นมะนาวของเรา จะทำให้มะนาวของเราแข็งแรง โตไว ออกดอกออกผล ลูกดกเต็มต้นเลยนะครับ ให้เราราดน้ำซาวข้าวที่เราผสมไว้ลงไปแบบนี้ได้เลยนะครับ นี่แหละครับเป็นวิธีง่ายครับในการบำรุงต้นมะนาวของเรา ให้เจริญเติบโต ให้ต้นมะนาวของเราแข็งแรง และยังทำให้ต้นมะนาวของเราติดดอกออกผล ลูกดกเต็มต้น แบบต้นนี้เลยครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ในการทำปุ๋ยบำรุง ให้มะนาวติดดอกออกผลลูกดกเต็มต้น เก็บกินได้ตลอดทั้งปีเลยครับต้นนี้ครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามพ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม